สวัสดีค่ะทุกคน พอเปิดคลิปขึ้นมาก็เจอเลยนะคะ เจอนกสเตลล่าค่ะ สเตลล่าเจนะคะ เป็นนกที่น่ารักนะคะ แล้วก็แปลกชอบกินถั่วเนาะค่ะ ตั้งแต่น้องนกสเตลล่านะคะ มาที่นี่นะคะ สองตัวนะ น่าจะเป็นคู่กันนะ น้องกระแตแจงก็ไม่มาอีกเลย สงสัยเขากลัวนกนะคะ เห็นไหมคะ น้องเขายังกลัวแจงอยู่เลยนะคะเนี่ย อืม จะมาก็ยังกระไรอยู่นะคะ ยังกล้าๆกลัวๆก็นี่แหละค่ะ ที่เขาอยู่เนาะ เป็นคู่กันนะคะ น่ารัก เอาละค่ะ วันนี้นะคะ แจงสาวบ้านป่านะคะ ก็จะมาทำต้มยำเห็ดคุณชายเนาะ ที่แจงเจอเป็นกลุ่มนะคะ หกดอกเนาะ แจงก็แบ่งทำน้ำพริกสามดอก แล้วก็จะเอามาเนี่ยค่ะ ทำต้มยำสามดอกเนาะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ง่ายๆเนาะ ล้างเห็ดให้สะอาดเนาะ สะอาดเท่าที่เรามั่นใจว่าสะอาดละค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ล้างไปเรื่อยๆนะคะ ก็ต้มยำเนาะ ก็ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ก็ทำสไตล์ที่แจงถนัดเนาะ เพราะว่าแจงมีเครื่องต้มยำที่ซื้อมาจาก เอเชียนซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซื้อมานานแล้วแต่ยังใช้ไม่หมดนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็มาหั่นเห็ดเป็นชิ้นนะคะ ทำง่ายนิดเดียวเองนะคะ แบบนี้เลยเนาะ ค่ะ ก็เห็ดดอกสวยๆนะคะ พี่ๆจ๋า ตั้งแต่วันนั้นนะคะ ก็ยังไม่เจอเป็นกลุ่มอีกเลยนะคะ ก็เจอเธอละดอกสองดอกนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ แจงก็มาใส่หอมแขกแล้วก็หอมขาวนะคะ เพิ่มเนาะ ที่เป็นหอมหัวใหญ่นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วพอน้ำเริ่มจะเดือดแจงก็ใส่นี่เลยเครื่องต้มยำสำเร็จรูปนะคะ ที่ซื้อมาจากเอเชียนซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ เจ้านี้อร่อยค่ะ รสชาติจัดจ้านนะคะ แซ่บนะคะ แต่แจงก็ชอบมาปรุงเพิ่มอยู่ดีนะคะ ส่วนตัวแจงเนาะ แจงก็ใส่ไปช้อนหนึ่งก่อนเนาะ ช้อนพูนๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ ง่ายๆตามที่เราถนัดเลยเนาะ แจงก็เติมน้ำปลาค่ะ เพราะว่าคุณสามีเขาก็ไม่ทานกับแจงอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ตามด้วยรสดีนะคะ ประมาณช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นน้ำตาลนะคะ ค่ะ ก็คนๆให้ เครื่องต้มยำกับเห็ดเข้ากันเนาะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เนี่ย พอน้ำเดือดแล้วก็จะ แจงจำได้ว่าแจงใส่ผักเพิ่มเนาะ แล้วแจงก็มาเพิ่มน้ำมะนาวประมาณสามชิ้นนะคะ เพื่อให้มีรสชาติที่จัดจ้านแซ่บยิ่งๆนะคะ ยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ ยิ่งกว่าเดิมเนาะ ไม่ใช่ยิ่งๆขึ้นไป <laughs> ขอโทษนะคะ ขอโทษ น้องแจงลืมข่าวค่ะ <laughs> เนี่ยนะคะ สาม สามชิ้นเลยนะคะ ปิดฝาอีกรอบหนึ่งนะคะ ทำง่ายๆสไตล์แจงนะคะ เคล็ดลับพิเศษนะคะ อันนี้ส่วนตัวเนาะ แจงชอบใส่หอมเจียวนะคะ ประมาณสองช้อนเนาะ เพื่อให้รสชาติแบบว่ากลมกล่อมยิ่งๆขึ้นไปเนาะ อันนี้ก็คือส่วนตัวนะคะ แจงมาพากย์เสียงนะคะ ข้างนอกก็จะมีเสียงลมบ้าง แล้วก็มีเสียงนกร้องนะคะ แจงก็คนนะคะ คนให้หอมเจียวเข้ากับน้ำต้มยำนะคะ แจงขยายภาพให้ดูใกล้ๆเนาะ อันนี้แจงก็ใส่ใบออริกาโนสดนะคะ <laughs> ใส่มั่วซั่วนะคะ ก็คือเป็นสูตรต้มยำตามใจแจงจริงๆนะคะ มีผักอะไรก็ใส่ไปนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า แจงก็ใส่ผักอะไรอีกอย่างเนาะ แจงจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ แจงจะชิมแล้วนะ
เอาละค่ะ แจง สิมาซิมต้มยำเห็ดคุณชายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ารสชาติของต้มยำเนี่ยเห็ดคุณชายน่ะสิเป็นจังไดค่ะครั้งแรกเด้ที่แจงเฮ็ดต้มยำจ้าจ้า อืมพี่น้อง อืมแซ่บ อุ้ย เอออยากให้มากินน้ำเด้มาเดิมมาเดิมมาเดิม สรุปรสชาติจัดจ้านแห้งค่ะ แซ่บหลาย ไปแล้วค่ะ แจงกะไปแล้วเด้อขอบคุณที่รับชมนะคะเด้อถ้ามักสไตล์แบบแจงเมียฝรั่งบ้านๆต้มยำเห็ดให้เบิ่งกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกะคอมเมนต์เพื่อสิให้น้องแจงได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะด้วยรักและขอบคุณฮักสุกคนค่ะ Thank you all for watching my friends. I would appreciate. Thank you for your support. I love you all. Thank you so much. See you next time. Okay, bye bye. ขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะหน้าตาของต้มยำเห็ดคุณชายนะคะ น่าทานไหมเอ่ยบอกเลยว่าแซ่บนะคะ รสชาติจัดจ้านมาก ส่วนเนื้อเห็ดเนี่ยก็นุ่มลิ้นชอบมากค่ะ